มาครับ วันนี้ หมูย่างร้อนๆนะครับนี่ อุ้ยอู้ดูดิ น้ำหยดอยู่เลย มาใกล้ๆ นี่ หั่นจิ้มสดๆเลยครับ ร้อน นี่ หมูหมักสูตรพิเศษนะครับ
มันยังไม่สุก
ยังเยิ้มๆอยู่เลยนี่ มันต้องอย่างนี้ ดูควัน จิ้มแจ่วครับ ไป สุด ครับมึง ลุย อมไว้ข้างปาก รีเจนซี่ แช่เย็นๆ จน โคตรฟินเลย ไป นี่ ลองทำกัน เสร็จยัง